สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีเปิดไฟล์ PDF นะครับ แบบไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับ เครื่องผมยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมPDF นะครับ พวก อะไรล่ะ โปรแกรม PDF สมมุติเครื่องเราไม่ได้ติดตั้งนะครับ ปกติก็จะเปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมลองดาวน์โหลดดูนะครับ โหลดอันนี้แล้วกันนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่นะครับ นี่นะครับ ตรงตรวจผลรางวัลนะครับ มันจะมีไฟล์ PDF อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ PDF นะครับนามสกุล PDF นะครับ ผมจะลองโหลดมานะครับ โหลดมาไว้หน้าจอนี้นะครับ โอเค โหลดเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นไฟล์ PDF อย่างนี้นะครับ ถ้าเครื่องเราติดตั้งโปรแกรม พวก Adobe Reader พวก ที่เปิดสามารถเปิดไฟล์ PDF ได้ มันก็จะ ขึ้นเป็นไอคอนของอันนั้นนะครับ อันนี้ก็จะ default ไว้ที่ Internet Explorer นะครับ ของผมไม่ได้ใช้สักที ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่านะครับInternet Explorer ก็เปิดไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ เพราะผมใช้ Google Chrome อยู่นะครับ ก็วิธีง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรม สมมุติโหลดมาจะปริ้นงานจะเปิดอ่าน ลองเปิด เดี๋ยวผมลองเปิดผ่าน Microsoft Word มันจะได้หรือเปล่านะครับ นะมันก็จะเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ เป็นภาษาต่างดาวนะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมเปิด PDF ไว้นะครับ ก็ คลิกขวาที่ไฟล์ PDF นะครับ เลือกเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ของผมไอ้ Internet Explorer นี้ไม่ได้ใช้เลย คือไม่ได้อัปเดต มันยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่อาจจะ สงสัยไม่ support นะครับ ก็ ที่ใช้ก็เป็น Google Chrome นะครับ อ่านว่า Chrome หรือ Chrome อะไร Chrome เหรอครับ ก็แล้วแต่ใครจะว่าไปนะครับ ก็คลิกขวานะครับ ไฟล์ PDF ของเราเลือกเบราว์เซอร์ของเราใครใช้ Firefox หรือ Safari หรืออะไรก็เลือกเอานะครับ แต่ของผมใช้ Google Chrome นะครับ อ่านว่า Chrome แล้วกันนะครับ ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิด ก็เลือกเลยนะครับ มันก็จะเปิดได้นะครับ เหมือนเราเปิดผ่านหน้าเว็บเลย แค่นี้ครับเราก็สามารถเปิดไฟล์ PDF แล้วก็สามารถนะครับก็จะมีพิมพ์ สามารถพิมพ์งานได้พิมพ์ก็สั่งพิมพ์ได้นะครับ ก็ ง่ายๆแค่นี้ครับ ก็เหตุผลว่าทำไมผมไม่ติดตั้งโปรแกรม PDF ใช่ไหมครับ ก็ปกติก็ส่วนมากก็จะโหลดมาอ่านเฉยๆ ก็คือมันเปิดผ่านเบราว์เซอร์ได้อยู่ก็เราก็ไม่จำเป็น ต้องไปติดตั้งโปรแกรมพวก Adobe Reader นะครับก็ แค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไร ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ วิธีเปิดก็ง่ายๆครับผม ก็สามารถเอาไป ใช้ดูได้ครับ เบราว์เซอร์อื่นผมไม่ได้ test นะครับแต่ IE กับ Google Chrome นี่ก็เปิดได้ครับแต่คิดว่าทุกเบราว์เซอร์ก็น่าจะเปิดได้เหมือนกันนะครับ ไฟล์ PDF นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม